สวัสดีครับ บอกแน่ๆ
มาเอาเก้าอี้นำย่า
ลาบเป็ดครับ ลาบเป็ด
เลือดหกนะ
ขึ้นมากิน เรียกว่ายังไงครับ เรียกว่ายังไง
เป็ดครับ
ตัวกันแหละ ตัวแรกที่แตกแล้ว
นี่ครับ
ก็หยอกเมียเนาะ เออ ไปนั่นแหละ งี่เง่า
เฮาเลยได้นี่ มันเฮาเลยได้นี่ นี่บังเลย
เอาจะหลบกล้อง สวย
สวยแซ่บ
บักเกอ
กำลังเข้าปากนี่เลย
พอดีละ
บักเอก
เออ
ไม่หายเลย
โอ้ย เฮ็ดผมอันสระผมมาใหม่
ไม่ได้สระผมกี่เดือน
ไอ้ติ๊บมาหาพ่อเร็ว
ไม่ได้
นี่ครับ
อาทิตย์หนึ่ง กี่เดือน
ลีโอ ลีโอ ลีโอมาใหม่ครับ ลีโอมาใหม่ อันนี้ไอ้ติ๊บ
อาทิตย์หนึ่งก็คือสิ
อันนี้นมเย็น
ประดิษฐ์ แล้วเฮ็ดแล้วนวดหน้า นวดหัว นวดตา นวดเตอร์ นวดเบิด
ติ๊บนมเย็น
อันนี้บ่ นวดไหล่ นวด
ลาบเป็ดครับ แล้วก็ไปนอนถอดลมในครัวครับบัดนี้
ไปผมนั่งนี่นะ
ฮะ
ทำผมนั่ง
ใช่
เหลือกินเอาด้วยนี่
เราแถมตลอด ดีๆ เนี่ยเราแถมตลอด
มีเงินหลายๆ อย่างนี้ไปอยู่ทางดอย
มันเสื่อม
อยากเห็นหยังก็สิลงมา
เนื้อเป็ด
อันนี้เหรอ
อยากบริจาคเอาขนเสื้อมาให้พวกบนดอย
บ่ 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 บ่
มีค่ามากนะ พวกเด็กบนดอยไม่มีเสื้อผ้าใส่
เออ
ครับผม กินข้าวกันครับบัดนี้